โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจที่เหมาะสมแก่การปลูกในพื้นที่ประเทศไทย แม้จะมีการปลูกโกโก้มาหลายสิบปีแล้ว แต่การนำมาแปรรูปกลายเป็นช็อกโกแลตในไทย นับว่าเป็นช่วงของการเริ่มต้นอยู่ วันนี้รายการคนเปลี่ยนโลกจะพาท่านผู้ชมมารู้จักสวนโกโก้อินทรีย์ Boo Chocolate ที่ปลูกและทำการแปรรูปเป็น Farm to Bar โดยคนรุ่นใหม่ที่พยายามถ่ายทอดเอกลักษณ์ของเชียงราย ผ่านรสชาติที่ถูกสร้างอย่างพิถีพิถัน กับคนบันดาลใจในค่ำคืนนี้ คุณจิตรานุชภูมิรัตน์หรือคุณบูมาฟังเรื่องราวนี้พร้อมกันเลยครับ
เราเนี่ยเรียนจบแล้วเราก็ไปทำงานที่อื่นมา เสร็จแล้ว มันมีจังหวะหนึ่งที่เราคุยกับตัวเองแหละว่าเราจะอยู่ที่อื่นต่อหรือว่าจะกลับมาอยู่ที่บ้าน ประจวบกับพ่อก็บอกว่าพ่อมีที่ให้นะ จะมาก็ได้หรือว่าจะอยู่ที่อื่นก็ได้ มันรู้สึกว่าเรามีทางเลือกว่าเราจะทำอะไร ก็เลยจังหวะนั้นก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่ที่บ้านค่ะ แล้วก็เริ่มต้นทำบางอย่างที่เรา ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่พอทำมาแล้วเราก็ รู้สึกชอบมันค่ะ ตอนแรกเราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ที่บ้านได้อย่างไร เราก็เลยไปหาต้น ผลไม้อะไรบางอย่างที่แบบว่า สามารถปลูกแล้วให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี เพราะว่าเราเนี่ยที่สวนเราเนี่ยเราปลูกเงาะกับส้มโอ เงาะเนี่ยก็มีรายได้แบบ แต่ละปีเป็นครอปไป ก็ครอปหนึ่งก็ได้ประมาณเก็บรอบหนึ่งก็ได้ประมาณแสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่าสนใจนะผลไม้บาง ผลไม้ตัวนี้ก็เลยไปหาว่าผลไม้อะไรบ้างที่สามารถปลูกแล้วเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปี ก็พบว่าอ๋อทางภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยมันมีโกโก้อยู่ ก็เลยตัดสินใจปลูกโกโก้ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ ปลูกโกโก้แล้วก็ทำช็อกโกแลตค่ะ เรื่องดินเนี่ยมันเราไปถามผู้รู้เราไม่ได้เรียนรู้แบบไป take course จริงจังเราไม่ได้เรียนแต่เราแค่ไปถามผู้รู้ที่เขาศึกษาเรื่องดินมาจริงๆว่าต้องดูแลยังไงพัฒนายังไง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เรารู้ก็คือธรรมชาติจะเกื้อกูลกันเองเราแค่ ทำให้รักษาบรรยากาศรอบๆทำสภาพแวดล้อมให้มัน healthy แล้วดินก็จะดีกับสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยู่ในดินมันจะ อยู่ด้วยกันของมันเองค่ะที่จริงเราไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้เป็นธรรมชาติอย่างนั้น ขอย้อนกลับไปตอนปี 2015-16 ประสบการณ์ที่เรามีก็คือเราเคยไป นิวซีแลนด์ สิ่งที่เราทำคือเราไปทำงานฟาร์มกับทำงานโรงงาน ตอนช่วงหนึ่งที่ทำงานฟาร์มในนิวซีแลนด์เนี่ย เราไปทำงานในโรงงานแพ็คมะเขือเทศ วันนั้น supervisor เดินมาแล้วบอกว่าเฮ้ย you เนี่ยทำตัวดีๆนะวันนี้เกษตรกรจะมาหาวันนี้เกษตรกรจะมาดูว่าผลผลิตของเขาเนี่ยเราแพ็คแล้วส่งเป็นอย่างไร เราก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมประเทศนี้เขา ให้ความเคารพและ respect เกษตรกรอย่างที่น่าเซอร์ไพรส์ไม่มีในประเทศไทยเลยแน่นอนสิ่งนี้ไม่มีในประเทศไทยพอเกษตรกรมาวันจริงเนี่ยเกษตรกรมาเขาก็บอกว่า นี่นะ product ของคุณเนี่ยเราได้ทำการล้างเสร็จแล้วก็บรรจุแพ็คใส่แบบนี้แบบนี้จนถึงปลายทางถึงลูกค้าเป็นแบบนี้นะ ตั้งแต่ตอนนั้นมาเราก็รู้สึกจำนะแล้วเรารู้สึกว่า เราอยากเป็นเกษตรกรเวอร์ชั่นนี้จังเลยเกษตรกรที่ไม่ใช่ว่า ใครมาบอกให้เราทำอะไรหรือว่าเราไม่มีทางเลือก แต่ตรงนั้นเกษตรกรคือ เราผลิตของให้คุณแล้วอ่ะคุณช่วย แพ็คดีๆส่งถึงมือผู้บริโภคได้ไหมอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าโอเคเราจะเป็นเกษตรกรเวอร์ชันนั้น ให้ได้ ก็เลยเนี่ยตั้งใจมาปลูกแล้วก็แปรรูปเป็นช็อกโกแลตค่ะ Farm to Bar ของ Boo Chocolate คือ พอเราเริ่มตั้งแต่ปลูกเราก็เลยสามารถควบคุมคุณภาพได้ตั้งแต่ต้นทางแล้วการปลูกแล้วก็ขั้นต่อไปคือการแปรรูปจากผลสดเป็น เมล็ดแห้ง ขั้นผลสดเป็นเมล็ดแห้งเนี่ย ปีแรกที่เราลองทำปี 2020 เราลองทำเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ง่ายนะก็ไม่ได้ยากเลยพอหมักออกมาดู เอาช็อกโกแลตไปให้พ่อกิน พ่อบอกว่า กินไม่ได้เลย เพราะแต่ก็มีความแบบว่ากินไม่ได้เลยมันเพราะอะไรนะก็พยายามตามหาว่า มันทำยังไงถึงจะให้ได้เราก็เลยฝึกหลายๆท่า แล้วก็หลังจากที่กระบวนการแปรรูปเนาะหลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาออกตาก ตอนแรกเราคิดว่าตากเนี่ยง่าย แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายเลยการตากคือการทำให้เมล็ดโกโก้เนี่ยแห้งแล้วก็มีความชื้นอยู่ที่ 7% เนื่องจากว่าถ้ามันสูงกว่านั้นมันอาจจะเกิดการขึ้นราได้ง่ายหรือว่าต่ำกว่านั้นตัว เนื้อข้างในมันจะแห้งเกินไปเวลาเอาไปทำต่อกลิ่นและ flavor มันก็จะ เอาออกมายากตากเสร็จแล้วได้เป็นเมล็ดแห้งตัวเมล็ดแห้งเนี่ยค่ะ ปัจจุบันนี้ราคาสูงมาก หลังจากที่ได้เมล็ดแห้งเนี่ย ขั้นต่อไปคือการเอาเมล็ดแห้งไปคั่ว การเอาเมล็ดแห้งไปคั่วเนี่ยเพื่อที่ให้เมล็ดมันสุกแบบว่าเหมือนทำอาหาร cooking เนี่ยเนาะทำให้มันสุกแต่ระหว่างการทำให้มันสุกเนี่ยมันจะมีการที่เราจะต้อง เอาดึงกลิ่นและรสชาติในตัวเมล็ดมันออกมาให้ได้ตัวเมล็ดโกโก้มันจะมีความพิเศษก็คือถ้ามันไม่โดนความร้อนอีกกลิ่นนั้นอ่ะมันจะไม่ออกมาดังนั้นเราต้องโดนความร้อนในอุณหภูมิที่เหมาะสมมันถึงจะเอาสิ่งนั้นออกมาค่ะ นั่นก็จะได้โกโก้ nib ที่เป็นสารตั้งต้นของโกโก้และช็อกโกแลตค่ะ คือพอเราเข้ามาในโลก craft chocolate แล้วเนี่ย เราพบว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตมันมีรสชาติช็อกโกแลตมันมีมิติที่ เราอยากรู้ว่า มันจะทำสิ่งนั้นออกมาได้อย่างไร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเวทีแข่งขันช็อกโกแลตนะคะว่าแบบส่งช็อกโกแลตประกวดซึ่งการส่งช็อกโกแลตประกวดเนี่ยสิ่งที่เราจะรู้ก็คือเราจะรู้ว่ากรรมการที่ชิมช็อกโกแลตเนี่ยเขาคอมเมนต์ช็อกโกแลตเราว่าอย่างไรบ้างแล้วเราจะได้เอาสิ่งนั้นเนี่ยไปปรับแก้เพื่อให้ได้ รสชาติที่ดีขึ้น แล้วข้อดีของเราคือเราก็ได้รางวัลด้วยตอนที่เราส่งที่อิตาลีรางวัลหนึ่งแล้วก็อังกฤษรางวัลหนึ่งค่ะ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power น้องใหม่จากไทยทิปสับปะรดภูแลอบแห้ง สุดพริกเกลือยูซุโดยเชฟมิชลิน ช่วงนี้จะพาชมกิจกรรม Craft Chocolate Journey คืออะไร ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ
กิจกรรมนี้เรียกว่า Craft Chocolate Journey Tasting นะคะเป็นการชิมตั้งแต่ผลสดจนเป็นช็อกโกแลตบาร์ค่ะก็ตัวนี้ผลเมล็ดสดตัวนี้เป็นน้ำนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นโกโก้ nib ค่ะโกโก้ nib เนี่ยเป็นสารตั้งต้นของโกโก้และช็อกโกแลตส่วนตัวนี้เป็น cocoa husk tea เป็นชาค่ะแล้วก็ตัวต่อไปเป็น เป็นโกโก้เครื่องดื่มโกโก้ค่ะตัวต่อไปเป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นช็อกโกแลตบาร์ค่ะ เราจะ ผ่าผลให้ดูเลยว่าข้างในเป็นอย่างไรอันนี้คือผลเดียวที่เราสามารถเก็บได้ในสวน ผลที่สุกแล้วค่ะสุกแล้วเป็นสีเหลืองนะคะ โอ้มีดใหม่ มีดน่ากลัว โอเค <laughs> ผ่าแรงไปหน่อย ได้ อันนี้คือหน้าตาข้างในนะคะ มาค่ะเราจะเริ่มชิมกันเลยดีไหมตัวนี้นะคะ เมล็ดโกโก้สดเมล็ดโกโก้สดเนี่ย เป็นตัวที่เราจะต้องเอาไปหมักตากเสร็จแล้วก็ทำเป็นโกโก้ช็อกโกแลตนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูว่ารสชาติมันเป็นอย่างไร รสชาติของ ตัวนี้ที่ชิมเมื่อกี้ก็มีกลิ่นหอมบางๆค่ะ ปกติรสชาติมันจะชัดกว่านี้แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็น ฤดูฝน รสชาติก็จะจืดกว่าปกตินะคะตัวต่อไปค่ะเป็นตัว cacao juice นะคะ ตัวนี้คือทำมาจากเมล็ดโกโก้ ตัวนี้ <coughs> ซึ่ง กว่าจะได้น้ำตัวนี้ใช้ประมาณ1:10นะคะ แก้วนี้ก็เดี๋ยวลองชิมเลย ค่ะตัวนี้เป็นน้ำ <coughs> ผลโกโก้สดค่ะทำมาจากปุยขาวตัวนี้ค่ะที่เราเอาเมล็ดเนี่ยใส่ในกระชอนรอให้น้ำหยดประมาณ4ชั่วโมงเสร็จแล้วก็เก็บน้ำแล้วก็ แช่ฟรีซทันทีค่ะเพื่อที่ป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรียแล้วมันจะกลายเป็นคอมบูชาหรืออะไรก็ตามแต่เราเก็บแบบสดแล้วเราแช่ฟรีซพอเอามาเสิร์ฟเราก็จะได้แบบน้ำแบบสดแบบนี้ค่ะต่อไปเป็นโกโก้นิปนะคะโกโก้นิปเนี่ย ที่เราคั่วแล้วเมื่อกี้ นี่ตัวนี้ เป็น สารตั้งต้นของทุกอย่างถ้าจะทำโกโก้หรือช็อกโกแลตก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สามารถกินได้เลยมีประโยชน์ต่อร่างกาย เป็น superfood ที่เรา สามารถบริโภคได้ทุกวันนะคะ ชิม ตัวนี้ดีตัวนี้หอม อันนี้เป็นเมล็ดเชียงราย รสชาติ เข้ม ไม่ได้ขมแล้วก็ไม่ได้เปรี้ยว แล้วก็ไม่ได้ฝาด คือ ตัวนี้พยายามทำออกมาเพื่อให้กินแบบง่ายๆค่ะ ก็เลยจะได้โทนนี้ แต่ถ้า เราตั้งใจทำอีกโทนหนึ่งเพื่อทำช็อกโกแลตบาร์จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งค่ะ ตัวต่อไปเป็นโกโก้ฮัสทีค่ะ โกโก้ฮัสทีเนี่ยทำมาจากเมล็ดตัวนี้ เปลือกของเมล็ดตัวนี้ค่ะ แล้วก็เทน้ำร้อนผ่านก็กลายเป็นชาเลยค่ะ มาลองชิมนะคะ ตัวนี้เป็น กลิ่นโกโก้ ที่ ไม่มีรสชาติ light ๆกินง่ายค่ะ ตัวนี้สามารถกินตอนเย็นได้เลยนะคะ แบบว่าช่วงเวลาเย็นๆ หรือว่าต้องการผ่อนคลาย หรือว่ากินคู่กับแบบ afternoon tea ก็ได้ ตัวต่อไปค่ะ เป็นโกโก้ค่ะ โกโก้เนี่ยทำมาจากผงโกโก้ <coughs> ผงโกโก้เนี่ยทำมาจากตัวนี้เมล็ดโกโก้ nib เมล็ดโกโก้ nib ที่เราบีบน้ำมันออกไป วิธีการทำจินตนาการง่ายๆนะคะ ว่าเราหยิบตัวนี้ขึ้นมา สมมุติว่ามือเราเนี่ยเป็นไฮดรอลิกแรงๆ เราบีบอัดแบบนี้ สิ่งที่หยดลงมาคือน้ำมัน แต่สิ่งที่เหลืออยู่ในมือ คือผงโกโก้ เราเอาตัวนี้มากินค่ะ แล้วในแก้วนี้วิธีการชงก็คือเราใส่ผงโกโก้เข้าไป แล้วก็เติมนมผสม แล้วก็นมสดเข้าไปค่ะ มาลองชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร ตัวนี้หวานเข้ม คือถ้าชอบแบบ ชอบเข้มๆ แต่ชอบมีความหวานปนด้วยก็แนะนำตัวนี้ค่ะ เป็น เครื่องดื่มโกโก้นะคะ ตัวต่อไปเครื่องดื่มช็อกโกแลตค่ะ เครื่องดื่มช็อกโกแลตเนี่ยก็ทำมาจากตัวนี้เหมือนกัน โกโก้ nib เหมือนกัน แต่กระบวนการทำช็อกโกแลตก็คือเราจะเอาตัวโกโก้ nib เนี่ยค่ะ ไปใส่เครื่องบด เครื่องโม่หิน และเราไม่ได้สกัดเอาใดๆออก เราไม่ได้สกัดเอาน้ำมันออก เราก็จะใช้ตัวนี้ทั้งหมด เหมือนเรากิน nib pure ๆตัวนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ปรุงแต่งด้วยการเติมน้ำตาลข้างในตอนบดได้เลยค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราชอบความหวานที่เท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ที่โชว์เมื่อกี้เป็น dark chocolate 75% นะคะ เป็นตัว standard ของเรา แล้วก็ standard dark chocolate เนี่ยจะอยู่ที่ 70% ค่ะ หอม ตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อทำเป็นเครื่องดื่ม วิธีการชงตัวนี้ก็คือเรา เอาช็อกโกแลต 30 กรัม แล้วก็ใส่นม 120 ml ค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายเป็นช็อกโกแลตบาร์ค่ะ ช็อกโกแลตบาร์เนี่ยเราจะมีอยู่ 3 ตัวก็คือ dark chocolate milk chocolate แล้วก็ white chocolate นะคะ วิธีการชิมช็อกโกแลตเราอยากแนะนำให้เริ่มชิมจากความ dark ก่อนค่ะ เพราะว่า dark เนี่ยมันจะช่วยให้เรา ไม่ถูกรบกวนจากความหวาน ถ้าเราจะ ไปกินตัวหวานก่อนเราจะไม่รู้รสมันนะคะ Standard dark chocolate ถ้า คนที่ชอบเข้มเราก็แนะนำ70 ขึ้นไป 70% 80% 90% หรือว่าคนที่ไม่กินน้ำตาลเลยก็แนะนำ dark chocolate 100%ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เป็น milk chocolate อย่างที่บอกเมื่อกี้ milk chocolate ทำจาก cocoa nib น้ำตาลแล้วก็นมผงนะคะ เวลาทำช็อกโกแลตเนี่ย เวลาปั่นช็อกโกแลตเนี่ยเราไม่สามารถมีน้ำเป็นส่วนผสมในเครื่องได้ ดังนั้นเราต้องใช้นมผงเท่านั้นค่ะ แทนที่จะใช้นมแบบของเหลว นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายก็เป็น white chocolate ที่เราจะผสมกับ cocoa butter ที่เราสกัดเองข้างหลังห้องแลบของเรา แล้วก็ผสมกับ นมผงแล้วก็น้ำตาลค่ะ ในตัวนี้ผสม cocoa nib เข้าไปด้วยเพื่อทำให้มันไม่หวานมากค่ะ นี่แหละค่ะ Craft Chocolate Journey Tasting ของเรา มา present เพื่ออยากให้คุณได้ชิมรสชาติแล้วก็ได้รู้ว่ารสชาติแต่ละตัวเป็นอย่างไร และสุดท้ายเราอยากจะให้คุณได้รู้ว่า เวลาไปคาเฟ่เนี่ยเราอยากจะเลือกกินโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตค่ะ Boo Chocolate House เนี่ยนะคะ สถานที่ของเราก็มีเวิร์กช็อปที่ทำให้คนได้รู้จักโกโก้และช็อกโกแลตมากขึ้นนะคะ หากสนใจเวิร์กช็อปสามารถเข้าร่วมชิมแล้วก็ test รสชาติไปได้กับเราค่ะ หากมีท่านใดเกษตรกรท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง ฟาร์ม การปลูก การแปรรูป หรือว่าการทำช็อกโกแลตรวมถึงการทำช็อกโกแลต tasting ว่าช็อกโกแลต bar dark chocolate bar แต่ละตัวรสชาติเป็นอย่างไร สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ชีวิตที่ไม่หยุดเรียนรู้คือการที่เราตื่นมาทุกๆเช้าแล้วเราได้เริ่มต้นใช้ชีวิตของเราค่ะ แล้วก็การที่เรารู้ว่าเราไม่รู้อะไรแล้วเราก็ไปหามาเพิ่มนี่คือการที่เรารู้สึกว่ามันคือการไม่หยุดเรียนรู้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่เราแบ่งปันต่อให้คนอื่นค่ะ เพราะว่าเวลาเราได้แบ่งปันเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้อีกชีวิตหนึ่งของคนอื่นเหมือนกันค่ะ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ ช่วงสุดท้ายนี้มาทำความรู้จัก Boo Chocolate เพิ่มเติมดีกว่าครับ ว่าการทำฟาร์มโกโก้จากเพื่อเลี้ยงดูตัวเอง ครอบครัวมาสู่การพัฒนาชุมชนและ Craft Chocolate ในแบบของแม่คำจังหวัดเชียงราย เรื่องเป็นมาอย่างไรครับ คุณบู
ย้อนกลับไปช่วงที่เรียนจบใหม่ๆนะคะ ก่อนที่จะ ไปหางานทำในกรุงเทพ ก็มีคำหนึ่งที่พ่อพูดขึ้นมาว่า จงรับผิดชอบต่อความสุขของตัวเอง เพราะว่าในจังหวะนั้นพ่อน่าจะหมายถึงว่าพ่อไม่สามารถดูแลความสุขของเรา แล้วก็ไม่สามารถส่งต่อความสุขให้ได้แล้ว ก็เลยพอเราจะออกนอกบ้าน ก็เลยต้องไปรับผิดชอบต่อความสุขของตัวเอง หลังจากนั้นเวลาเราทำอะไรเราก็จะโฟกัสเรื่องนี้ค่ะ ถ้านับไปถึงช่วงแรกๆที่ปลูกเลยนะคะ ตอนที่ปลูกเนี่ย เราปลูกปี 2018 เราเริ่มได้ผลผลิตปี 2021 แต่ก่อนหน้านั้นเรามีการรับซื้อผลผลิตจาก พี่ๆเกษตรกรคนอื่นก่อน แล้วเราก็ซื้อเขาทุกเดือนแหละ จนมา ช่วงที่ผลผลิตของเรา เริ่มมาแล้ว เราได้ผลโกโก้มาแล้ว เราก็เลยไปบอกพี่ๆเขาว่าพี่บู มีผลผลิตของตัวเองแล้วนะ คือตอนนั้นใจเราก็ ความตั้งใจแรกของเราคือเราจะปลูกโกโก้ของเราเอง 2,000 ต้นเนี่ย แล้วเราจะมาทำช็อกโกแลต จบที่เรา แต่พอเจอประเด็นนั้นที่เรา ไปขอซื้อของเขามาก่อนเสร็จแล้ว พอเรามีผลผลิตอ่ะ เราก็ไปบอกเขาว่าพี่บู มีผลผลิตแล้วนะ บูก็น่าจะไม่ค่อยได้ซื้อของพี่แล้วนะ พี่ก็ถามว่าอ้าว ถ้าบูไม่ซื้อของพี่แล้วพี่ไม่ขายให้บูแล้วพี่จะไปขายให้ใครล่ะ เราก็รู้สึกว่า เออว่ะ เราต้อง คือเราก็ซื้อของเขามาตั้งแต่แรก เราก็รู้สึกว่าเราก็ควรจะทำอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราจะซื้อของเขาต่อไปแล้วเราจะพัฒนาร่วมกันค่ะ ใช่ค่ะ Boo Chocolate เนี่ยจะมีผู้ปลูกโกโก้ที่เป็น เรียกว่าอะไรดี เป็น partner ไม่ใช่ เป็น friend เป็น friend farmer ที่เราก็ทำงานร่วมกัน แล้วก็ รับซื้อ แล้วก็ ถ้ามีข้อมูล เช่นทำอย่างไรถึงจะ ให้โกโก้ดีขึ้นเนี่ย เราก็แชร์ข้อมูลกันค่ะ แล้วนอกเหนือจากเกษตรกรเราก็มีทีมงานที่อยู่ในพื้นที่มาร่วมทำกับเราด้วย ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยๆ Boo Chocolate ก็สามารถเป็นสถานที่ให้คนมีอาชีพเพิ่มได้ค่ะ ความสำเร็จในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เราวางแผนมาก่อน แล้วมันก็ตามแผนอย่างที่ อย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้แล้วมันเป็นไปได้มากกว่านี้ค่ะ คือถ้าถามว่าเรื่องรายได้ ใช่ช็อกโกแลตดูแลเราได้ดูแล สิ่งแวดล้อมได้ดูแลหมาแมวปลาดูแลครอบครัวได้ แต่ช็อกโกแลตอาจจะยังไม่สามารถดูแลคนในพื้นที่ได้ เราคิดว่าสิ่งที่เราอยากจะทำก็คืออยากจะสร้าง เศรษฐกิจภายในพื้นที่ตรงเนี้ยให้มัน เหมือน boosting up economy ให้มันดีขึ้นค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะทำกับชุมชน คนเปลี่ยนโลก ในความคิดเห็นของ บูนะคะ ก็คือคนตัวเล็กๆที่ ลุกขึ้นมาที่จะทำอะไรบางอย่าง ที่ดีแล้วก็ เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นค่ะ
แม้เป็นเพียงคนตัวเล็กก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ด้วยแนวคิดและการลงมือทำคุณบูเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่กลับบ้านมาและค้นพบแรงบันดาลใจ เป็นเกษตรกรและนักพัฒนา Craft Chocolate ให้โกโก้เชียงราย เป็นที่น่าสนใจและน่าจดจำสู่สายตาชาวโลก กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางททบ.5 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ